สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ <coughs> เมื่อยฉันแล้ว น้องดีดีกับน้อง ยังก็ บุญยังก็ จำชื่อบ่ได้ไหมขอโทษเลยๆอืม อืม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 เกี่ยวอืมอืมอืมสองตัวเลยอืมเมื่อยฉันแล้ว หยอกไปเมื่อกี้นะเอามีกำลังใจทั้ง บ๊ายบาย เรามาชมบ้าน นอกดาว น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อันนี้ว่าเหล็กเจน ความฝันนี่นี่พี่น้อง สร้างหลังซ้ำนี่อยู่เฮือนก็เป็นตาอยู่แล้ว ไม่ต้องสร้างใหญ่โตอะไรเกินความจำเป็นบ้านของเจ้าของ อืม สำหรับครอบครัวเราก็ครอบครัวเล็กๆน้อยๆอิฐมวลเบา เบาอีหลีบ่ เบาอีหลี อัปเดตโครงสร้างนะครับ โอ้เนาะครับเป็นจั่งซี้ตัวนี้ ทำวันต่อวันเลย อืมทำวันต่อวัน ประตูหน้าต่าง สักวันหนึ่งก็จะเป็นวันของเรานะ ปิดฤดูกาลนี้ ต้องถมที่แน่นอน ได้เห็นความเปลี่ยนแปลง เมืองเหล็กเส้นเพิ่นเมืองการ อันนี้เป็นเสาหล่อเป็นเสาหล่อ เพิ่นหล่อเสาเองเนาะ เท่าที่เห็นที่แรก ไม่เทคาน เพิ่มคานอีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอ่อแต่ก็หกก่อนก็ เฮ็ดคานอีก เพื่อรองรับ เฮ็ดหน้าต่างบ่ บ่น่าใช่ รองรับน้ำหนัก แล้วก็เหล็กเส้นจักเท่าใดบุนี่ อืม อ๋อมันต่อจั่งซี้ติเพิ่งรู้ มันต่ออย่างนี้ เป็นเหล็กเส้นต่อแบบนี้ อันนี้เพิ่งรู้ว่ามันทำอย่างนี้เนาะ ครับเพิ่นครับเทแล้ว อันนี้บ่ได้ถือว่ากว้างนี่ ทำห้องนอนสบายเลย เฮ็ดห้องนอนได้ สบายจังนี่ นะครับ วันนี้ก็จะหาร่มไม้นอน ร่มไม้ร่มไหนเนาะพี่น้อง วันนี้อากาศจะร้อนนะครับ ห่มเก่าเราล่ะพู้นล่ะ ห่มพู้นล่ะนั่น ต้นม่วง โครงสร้างนะครับยัง เป็นทรง มันสิเฮ็ดทรงสไตล์แบบใดยังบ่รู้เนาะ แต่ทางนี้ก็ทรงโมเดิร์นแหละ ทรงโมเดิร์น
นี่แหละอ้ายอิฐมันเบา
แม่น ก็เฮ็ดมวลเบาหั้นล่ะ อันนี้เขาทำ อันนี้ในห้องกว้างอยู่เดะ
ว่า
อืม ห้องนอน ใหญ่กว่าห้องนอน ว่ามันใหญ่ ใหญ่แต่สำหรับเราก็จะไม่ทำขนาดนี้เนาะ
ใหญ่สำหรับเรา
มันกว้าง โพด
สุดยอดเลยว่ะ
อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดสิเฮ็ดเป็นอิหยัง
เป็นดาดฟ้าเป็นอันเป็นปุ่ม
บ่แม่นอันนี้แหม เพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็นคลังสินค้าอิหยังบ่หรือหม้องพัก หรือจั่งใดซั้นหนิ
อาจจะเป็นหม้องอาบน้ำมั้ง
อืม
นี่อิฐมันเบา
ส่ำนี้บ่เบิดน้อยแสนเด้อนี่
หัวอย่าว่าแล้วเบิดหลายแล้ว
มันบานปลายอยู่แล้วล่ะพี่น้องการทำ
ทำบ้าน
ทำบ้านไม่ ไม่ว่าคุณจะตั้งงบไว้เท่าไหร่ก็ช่าง
เฮาว่าเฮาสินี่ล่ะเฮ็ดอิฐมวลเบานี่ล่ะเนี่ย
<coughs> แม่น อิฐมวลเบามันจะง่ายต่อการ อั่น ขนย้ายแล้วก็การก่อ
อืม
การปาด การตัด จะสะดวกสบายกว่า ครับ แล้วก็อุปกรณ์
แต่ว่าตอนนี้หาเงินค่ะพี่น้อง
แม่น
เบิ่งคลิปให้ได้เด้อค่ะพี่น้องอย่าข้ามโฆษณา
เออ เป็นการสนับสนุนลูกหลาน สิได้ไปเฮ็ดทำบ้านทำช่องทำบ้าน ตอนนี้ก็มีที่มีทางแล้ว มี เอ่อ ทุกอย่างแล้ว ตามกฎหมายเราก็เฮ็ด สู้ไป เก็บไป มื้อนั้นมื้อนี้นะครับ ปิดวงนี้ก็ ถ้ามีเงินแหน่ก็ สิถมดินโลด
แม่น
เออ
ถมดิน เพราะว่า
สิม้าง ม้างเรือนออก ถ้าคนม้างนี่บ่ได้จ้างยากดอก บ่อึดคนสิม้าง
อืม ดังนิดหน่อยอยู่บ่มีเนาะพี่
มันคันจมูก นี่เห็นบ่ครับ ความใฝ่ฝันของคนทุกคนนี่ มันเป็นจุดเล็กเล็กก็ช่างเดะพี่น้องก็เออมีจุดเริ่มต้น
มันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นล่ะทุกคน
มีจุดเริ่มต้นนะครับ อันนี้เหล็กเส้นตัวนี้เห็นบ่ เบิ่ง เบิ่งลัก เบิ่งลักษณะการเขาเจ้า อั่น เฮ็ด
ใช่
เอ่อ ต่อเหล็กกับ กับเสาปูนแหม
อืม
นี่เห็นบ่
อันนี้เราก็ปูนเขาเจ้าเฮ็ด
เขาหล่อ
เขาหล่อแหละ แต่ว่าเพิ่นน่าจะมีชั้นเทิงบ่
จริงจริงนั่นแม่นหล่อสุดสุดมันก็ต้องหล่อจั่งซี้เบิดแหละ มันสิต่อขึ้นก็ต้องเฮ็ดเสาเหล็กขึ้นเอง เพราะว่ามันบ่มีสามารถที่จะทำเป็นเสานี้ขึ้นได้ นอกจากว่าเราสิเฮ็ดหลังคาทรงเดียวไปเลย มันจั่งสิสามารถเฮ็ดได้
นี่ ง่ายง่ายอย่างเดียวก็คือต้องมีเงิน จบเลยถ้ามีเงินเฮ็ดหยังก็ได้ เรามีเงินนี่แหละมันเป็น
แม่นอยู่ แต่ว่าช่าง ปัญหาอยู่ที่ช่าง หนึ่งช่างนำบ้านก็ทำส่ำนำบ้านล่ะ ของอุปกรณ์ต่างต่างมันก็เป็นสมัยใหม่เบิดแล้วเนาะ
อืม
มันบ่คือสมัยก่อน เอ้อ บ่แม่นว่าช่างไหนสิเฮ็ดได้เดะ มันก็ต้องเบิ่งช่างคือกัน การเฮ็ดบ้านนี่ช่างต้องจบเจือจักหน่อยนะครับ
อืม นี่พี่น้องเราสิพากัน
พาพี่น้องมาชมบริเวณนี้นะครับ โอเค ถือว่า สวยอยู่เด้อพี่น้อง คันมันเฮ็ดออกมาเรียบร้อยนะครับ นี่ ทุกวันนี้ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับ คิดจั่งใดก็ได้ ขอให้มีเงินที่จะไปถมที่ช่วงปิดวง แล้วก็ถ้ามันมีเหลือก็สิได้เฮ็ดเสาเฮ็ดหยังขึ้น ให้มันเป็นรูปร่างไว้ แล้วก็ไปที่ <coughs> แล้วก็เฮ็ดหลังคาพร้อมนะครับ แล้วเราจั่งสิไปขอเรื่องเริ่มเดินเรื่องสิ่งปลูกสร้าง เพราะว่ามันขอยาก ดำเนินเรื่องสิ่งปลูกสร้างนี่มันขอยากนะครับ เราก็สิเฮ็ดบ้านให้มันได้จักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อน แล้วเราจั่งสิไปเดินเรื่องเกี่ยวกับองค์การบริหารส่วนตำบล เพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างจะปวดหัวจักหน่อยนะครับ
ก็โดนอยู่เดะ
แม่น ใช้เวลานะครับ อ่า พ้อกันคลิปต่อไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ
หนึ่งถึงสองสัปดาห์